สบายดีสบายดีแล้วสวัสดีหมดทุกขทุกคนวันนี้อยู่กับช่องเบานึกปลอก <c oughs> <c oughs> เปลี่ยนชื่อช่องใหม่เป็นปลอกหนอเบานึกฟลกอ่าชื่อเก่าแมนอ่เบานึก enjoy my life แต่เบานึกได้เปลี่ยนเป็นอ่าจากเบานึก enjoy my life กลายเป็นเบานึกปลอกนะทุกคนโอเคอ่าวันนี้เนาะเบานึกกับอาบาจง <ersch> ไปเติมน้ำม eh. uh, <Yeah. S 2> exactly. ันทุกคนเนาะแล้วจะให้ทุกคนมาเปรียบเทียบเบื้องว่าราคาน้ำมันอยู่ประเทศเวียดนามกับราคาน้ำมันอยู่ลาวหรือว่าอยู่ไทยอันมันสือ่าเป็นอะไรเนาะมันสืมันสืคือกันหรเนาะมันแท่งคือกันหรือว่ามันอ่าอยู่ประเทศอยู่ประเทศได้หรือมันสิแแง่งนะทุกคนเนาะหนึ่งสองสาม let's go โอ้กุ้งแวเวียดแต่เขามีแฟนแล้วให้มาทางหน้าดูเหือนปะ นีอันนี้จะเป็นเส้นทางที่เข้ามาหงเยียนคอ,อ่องเบานึกกันเองทุกคนจากหงเยียนเราเน้เนไปทอดทางยื่ทางทางล่วงเนาะอ่าประมาณเก้าเก้าร้อยเมตรเกือบเกือบพันเมตรไปมาทอดทุกคนประมาณเก้าร้อยเก้าร้อยปลายเมตรตอนนี้ก็มาฮอดเส้นทางล่วงแล้วทุกคนอยู่เวียดนาม รถบุญวายไล่ยางให้ทีทรถนี่จะเป็นรถประจันพางทุกคนมมนนี่นจะไปเติมน้ำมันเอาเติมไล่เอาเติมประมาณสาวพันหราเนาะสาวพันแต่บางู่วารีดเขาไดม้มันจะบางมือมันกข็ขคืนนำพันน้ำมันรถเนาะรนี่เเนาะ จะฮอดแน้วทุกคนเนาะอันนี้จะเป็นอ่าทานทานค่ายอยันเครื่องอิเล็กทรอนิกส์เนาะจะเป็นอ่าเครื่องไฟฟ้าเนาะเป็นโทรศัพท์มือถือเป็นจัพพวกคอมพิวเตอร์เนาะนี่ตอนนี้กับเบานึกกับปะจุก็ไดมาหอดอาตา่อนนะปั๊มน,น้ำมันแล้วเนาะทุกคนปั๊มน,น้ำมันนี่กับ อยู่กงกันข้ามกับธนาคารทุกคนเนาะทายธนาคารในคนบนเลยตอนนี้นธนาคารเว็คอมแบงเนาะนเดี๋ยวเบื้องล่างรถไทุกคนเนาะข้ามทางบนาันไดเครือรถไฟทพกคนมาจากข้ามทางเลยบุรีเนาะข้ามไปเติมน้ำมันนี่ปั๊มน้ำมันอันนี้ก็คือวัใหญ่ที่สุดในยูในย,ย,ยูเมืองอันดงเคียวในทุกคนเนาะเบื้องวันลิตรเท่าใดทุกคน โอ้ยบ่นยโมดลิตรกบอ่าสองสามลิตรสามพันสองะทพันาร้อยเนาะปยในนึงอ่าสองพัน้าบ้าเขาซื้อสองพันทุกคนเนาะอืมซื้อสอพันเนาะอ่าไม่ได้ลายสั่งอ่าจีนห้อ่ะโกจีนน้ำอ่ะอันนี้เป็นอ่า เกาห้าทุกคนเนาะเป็นน้ำมันเกาห้าเนาะ,ะเป็นน้ำมันเกาห้าเออนี่ดเด็ดเด็ดเนี่ยร้อนร้อนเตีนลำนเดี๋ยวจะเอาเงินให้ลาวก่อนเนาะพวกก็เลยเตียนกีบปงหน่อยเจอเลยยก,ยกลวาวฮะแบบยกลาวว่าเอาเงินกีบบัวลาวบัว <c oughs> ล้วก็ <c oughs> ติเซนต้องคอไหว้เนาะทุกคนอัน เป็นความดันมันทีน่ย่าที่ชุดเนาะเนี่ยเข,ขาคายมักโมอยู่หันนี่หันมักโมอย่างมันจะมีที่ที่ทางทุกคนเนาะเนี่ยข้างข้างเขาเขาคายอันนั้นอ่า <Gabriel> เขาเขาจะลายเป็นเลขเอาเลขเขาจะมีเดินสายเดือนสายที่ว่าจะไปเดินสายแต่อันบอแต่ว่าอยู่ แต่ว่ายูอันนีข่ข้าบูมีอันทานค่ายเครื่องไม่ยังหันเนาะเป็นค่ายเครื่องดื่มบ่เป็นคาเนาะขนุมมันมยังหันนะทุกคนมันบูมีเนาะทาง,ข,างข้างนี่เพิ่นมีแต่อันทา,า,าน้านคน่ายเครื่องอิเล็กทรอนิกส์นะทุกคนค่ายเครื่องอิเล็กทรอนิกส์เป็นมือถือเป็นคอมต่างๆเนาะ งานค่ายอ่าคอมพิวเตอร์โทรศัพท์นี่เที่ประมาณนั้นเดี๋คนเนาะเติมอนามันอยู่เวียดนามเนาะอ่ากะเกาห้าเนาะเกาห้าอ่ะเกาห้ากับเกาชงน่าจะอ่าราคามันน่าจะคือกันเดี๋ยวคนเนาะมันจะน่าจะอ่าวิกัดน้อยนึงนั่นแหละเมื่อกี้มันเอาเติมสาวพันเนาะแต่ว่านิดนิดสาวสามพันนี่เป็นเงินจีบ เงินเงินกีบลาวฮอกับประมาณาสาวพันกีบที่เป็นเงินไทยบาทก็จะประมาณ34บาททุกคนเนาะต่อลิหนึ่งเนาะตอลิตรนึ่งโอเคเนาะสำหรับคลิปดดูอนี่ก็ขเขาใจทุกคนเนาะที่เข้ามาเบิง้งคลิปเบาวนึกเนาะแต่ตจนจะจบเนาะพาผ้าเกิดมาคลิปนี้ก็ฝากกด ไลค์กด like, subscribe เพื of of <c oughs> <laughs> <Matthew s> ่อเป็นกำลังใจให้เบาหนึกกับเบาจุ่มในคลิปนี้ต่อเไปทุกคนเนาะเน็ดเน็ดอันคลิปแบบนี้ก็เพื่ออาเปรียบเทียบเนาะอยู่บ้านเพื่อนเนาะและครับอยู่บ้านเฮามันสิแตกต่างมันสิแตกต่างกันได้ในใดฮะนะทุกคนเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้กับเบาหนึกกับเบาจุ่มกับคอลาทุกคนไปก่อนเนาะแล้วพบกันในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนบายบาย